สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ มวยไทย1ท่า1นาที
ศอกกระทุ้ง คือการตีศอกที่เกิดจากการตีศอกผิดพลาดแล้วกระชากศอกกลับคืนมายังเป้าหมายเดิม ในลักษณะกระทุ้งกลับเฉียงไปข้างลำตัว ใช้ในโอกาสที่ตีศอกพลาด คู่ชกประชิดมาข้างหลัง หรือเข้ามากอดปล้ำ การตีศอกกระทุ้งที่ได้ผลดี ควรจะต้องมีแรงส่งจากเท้าด้วย
ติดตามชมมวยไทย1ท่า1นาที ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์